ร่างของมหาเศรษฐีเจ้าของเหมืองเพชรชาวแอฟริกาใต้ นอนแน่นนิ่งอยู่บนพรมเปอร์เซียสีเลือดหมู ดวงตาของเขาเบิกโพลงจ้องมองเพดานที่ประดับด้วยโคมไฟคริสตัลอย่างว่างเปล่า รอบลำคอมีรอยช้ำสีม่วงคล้ำจากการถูกรัดอย่างรุนแรง แต่ที่น่าสยดสยองที่สุด คือสิ่งที่วางอยู่บนหน้าอกของเขา ไพ่ควีนโพธิ์ดำหนึ่งใบ ถูกวางทิ้งไว้อย่างจงใจ ราวกับเป็นลายเซ็นของมัจจุราช ตำรวจบนเรือสรุปคดีอย่างรวดเร็ว ว่าเป็นฝีมือของภรรยาสาวสวยผู้ลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติ และมีหนี้สินจากการพนัน เธอถูกจับกุม คดีถูกปิด และเรื่องราวก็ค่อยๆ เลือนหายไปกับเกลียวคลื่น
เหลือทิ้งไว้เพียงตำนาน กระซิบกระซาบถึงคำสาปแห่งควีนโพธิ์ดำที่จะปรากฏขึ้นทุกครั้งที่เรือสำราญลำนี้ออกเดินทาง แต่ในมุมมืดของโลกมีคนเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่า คดีนั้นยังไม่จบ และฆาตกรตัวจริงยังคงลอยนวล
ช่วงที่ 1 การล่องเรือสู่ความตาย ปัจจุบัน ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เรือสำราญ Symphony of the Seas คือสวรรค์ลอยน้ำที่โอ่อ่าและหรูหราที่สุดในโลก มันคือเมืองขนาดย่อมที่ล่องลอยอยู่กลางผืนน้ำสีครามของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ภายใต้แสงอาทิตย์อันอบอุ่นและท้องฟ้าที่สดใส